ป๋าค่ะอยากหากางเกงให้แม่ใส่จังเลยค่ะ ขอแบบเป็นกางเกงแนวๆแบบแซ่บๆนะคะป๋า
แนวแนวแซ่บๆได้จัดให้มาป๋าจัดมาพอดีนี่ มาดูกัน มันคือกางเกง ทะเล
มาม่าค่ะ
เป็นไงแซ่บพอไหมน้อง
พอค่ะ
แนวแนวแซ่บๆดูว่าที่เป็นผ้าไหมอิตาลีด้วยแล้วก็เป็นลายมาม่ามีหลายยี่ห้อนะไม่ได้มีแค่นี้อ่ะพอใจหรือยังจ๊ะเท่านี้อีกตัวนี้จะแบบไหนดีอันนี้แซ่บไปแล้ว
อีกตัวหนึงขอเป็นแบบเค็มๆค่ะ
ฮะ เค็มๆอ่ะของมันก็จัดให้อยากได้เค็มใช่ไหมอ่ะจัดไปเลย มาดูกันเลยทีนี้เค็มพอไหมดูเฮ้ยเฮ้ยบริง กางเกงน้ำปลาทิพรส เค็มพอไหมจ๊ะ เลือกเอานะครับจะแซ่บจะเค็มหรือจะผงชูรสจะอะไรก็มีเพียบหมดเลยปลากระป๋องอะไรเอาเลือกเอาดูเลยแล้วกันนะครับในตะกร้านะ เอาไปให้แม่ใส่ได้เลย